สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เห็นแล้วแบบ ต้องเอาอันนี้ของหนู โคตรน่ารัก คอสัตว์น้ำสุดๆและอันนี้ของยายเก่ง ซื้อมาให้ยายเก่ง เราโซ่มีตูด ยังไม่หมด แล้วก็มี นี่ เป็นตัวนี้ น้องก็ใส่อันนี้ นี่ น่ารักปะ แล้วก็มีตัวนี้ และมีตัวนี้น้องหมานะอุ้ยโมเดลชอบนะเนี่ยหมาน้ำอะพี่จุ๋มแต่มีตัวเดียวอะโทษทีเดียว มันเป็นของป้า นี่ หมาน้ำโคตรน่ารัก อืม อ๋ออันนี้ของ ไม่ให้